เดี๋ยวเสียนะ
เฮ้ยใครพูดปะ
เอามา ที่มึงจะบังกูดิ
มืออะไรบังกู
ใจเย็นใจเย็น
มันจะสแกกูมันจะสแกกู
ไหนไม่เห็น
ไม่มันอยู่ๆมันจะสแกกูเฉย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร ไม่ตรงนี้มีเสียงมันมาเลย
เยี่ยม
เอซี่มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
เฮ้ยมึงอยู่นี่วะ
เอซี่มันเห็นกูมันเห็นกู
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
มันตามกูมาแล้วช่วยกูด้วยเร็วเร็ว กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่กูจุกกับมันอยู่
ไอ้กูเห็นแล้ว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 
ไอ้ไอ้
ผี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  เจอผีกูเจอผีกูเจอผี
กุญแจสามอันตามล็อกเกอร์นะ
นั่นไงมันมาแล้วนั่นไง
เชื่อมันมาแล้ว นิ่งๆนิ่ง นิ่งนิ่งตัวดำเหมือนกันเลย
ไปก่อน โคตรดำเลย
ไอ้มันอยู่ไหนมันอยู่ตรงไหนศพกูอะ
อยู่ข้างหลังมึงอยู่ข้างหลัง
มีตู้ให้แอบนะอย่าเป็นปีศาจนะ
ข้างหลังมึง
ไอ้มันอยู่ตรงไหนเพื่อนอยู่ตรง
แอบในตู้อย่างเดียว
อยู่ข้าง
ไหนก่อน
อยู่หลังมึงมาอยู่หลังมึงกูได้ยิน
หลังมึงอยู่
เสียงปืนอ่ะ
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงกูเลยเดี๋ยว
อย่ามันรู้นะ
เฮ้ยล็อกเกอร์เราหน้าจุ่มล็อกเกอร์ไอ้พาร์ไอ้
อ๋อเออเห็นแล้วเห็นแล้วดีถือว่าดี
ไอ้พาร์ ไอ้พาร์
มาเร็ว
อันนี้พัดอันนี้พัดอันนี้พัดอันนี้ อันนี้อันนี้ อันนี้พัดอันนี้เฮ้ยมันเพิ่งหามึงไอ้ควายวิ่งทำควยเลยอะแล้วทิ้งกูทำไมคนเดียวเนี่ย
ดอกสุดท้ายดอกสุดท้ายดอก ไม่มึงก็วิ่งมาดิดอกวิ่งไม่อยู่น้องไม่เห็นไม่เห็นจริง
ไอ้แล้ว ไอ้ดูมันแอบหรือโคตรเหี้ยเลยตรงเนี้ย